สบายดีเีน่น้อสบายดีเพื่อนสุขุขคนมาเนี่ยจะพาพี่น้องมาหล่อตลาดเนาะม,มาเนี่ยจะมาขวดสุขภาพพี่น้องอยู่ที่มเมืองจ้ำพรมาเนี่ก็มาหล่อตลาดแกงกอกพี่น้องเลยมาเนี่ก็พาพี่น้องมาสมบรรยากาศอยู่ตลาดแกงกอกเดี๋ยวพาพี่พน้องเลาเดินก่อนอพี่น้องเลยวาย่ามี่ยังแหน่มาเนี่็ม,กมากับเมตคอม ส่วนว่านตราตลาดนะี่ยก็จะมีนี่แหละฝึกพันธัญญาหารนี่แหละพี่น้องพีชพักเนาะส่วนว่าสิ่งมันอยู่ทางพุ่นทางหลัง,งพี่น้องตอนนี้พอเขมามาลาห้าห้าหมักหนัก่หามักหนักตอนนี้พอแล้วพี่น้อง ใ่ความเป็นก็เอื่เอาบมังนัดกันมาคือแบบมังนัดโบมียำนี่พี่นางมังนัดกะทิซื้อมาแอันนั้นแหละมาทดลองกินสลายนิ่มะเอาวันนีม้มากวดกชือเก่าอะไรเนเลยนิวกับบใหญ่บันไดมันต่มาสุดก่อนน่ะน,นิใหญ่นะที่มันดูดลมไม่ไรเหนนิวกันสำไมาซารีนะมันัหนักนหลาอยู่มือ ส่วนนี้นี้มังนัดกับมังนี่เราชางจะบค้องหางปนว่าชิวาหน่วยเนี่ยจะซีบลกอยู่หน่วย, 4, ย 9, สิบพ,พ,พัน,นมมก่อนว่าเพิ่งจะลดให้เงินเก้าพันสิคายหห้เก่าพันเพิ่งิขายให้เลยทางาตอนวัวเพื่อที่ว่าชิขายให้ในซิมก่อนซิมบังเนาะไงซีมมังนัดกันว่า,ามังเี้เป็นปลาตกเซ่ไว้ตัวเย็น มันเลยจงไว้ซีมันเป็นในหวานบอเอาไปข้อมกับบริสุทธิ์ใจน้ำควานบริสุทธิ์ใจใส่แก่นมันนะออเป็นอาหารยามาลองกินบุญแบบนี่้ก็ได้จะกินมาลายเนี่ยอะไรพี่น้องเลยกินลองมึงหลังจากนี้เอาออกจากตลาดแกงกรอบข้ากระชี้เม,มืองนาไปกูแหละตลาดเมืองไทรปูทองหรือว,ว่าตลาดดงพี่น้องตอนนี้ก็แม้บาวัญนี่ก็หอดตลาดดง เป็นตลาดตรงในคืประเภทเป็นขายกับซีนี่แหละของแซ่บพี่น้องดักแด้ตะกระแตนทอดมั่คือหล่อทอดโอ้กองไวเกินไปพี่น้องนี่ยังมียองโยทอดได้นี่งส่วนอยู่นในตลาดตรงกับซีนี่ไลค์ลคกันพี่น้องแนวขายสัตว์ป่านี่มีเนาะตามที่ความเห็นมากเลยก็บเงินประเภทใหมา่ ม่ยี่นี่จะเป็นสตรอเบอรีเนาะนี่เป็นแพคกระถงสตรอเบอรี่อะไรกยังกระจาบอะนีสตรอเบอรี่อันนี้กับวสังคูส่วนแนวกินก็มีเนีน่ยว้วกินบานเฮามีหอยเรือหมอยกระปูติลอกร้อักบกระบหมไม้ไหลพี่น้องลงไปกระปูหน้าไม้กะกระบืมันผักกาดจองอเอนนะปลาไหล ไม่คอมเบิลเป็นซีมาซีเพราะมันแรงเนาะอันนี้กินมะหอยปังมีห้างต่อไปเนาะห้างเบิ้ลห้างในแสนปลายเห็นป่ะในแสนเจ็ดนี่เป็นอาหารแสบไปเนาะดักเละถั่วดินแลยกับมักพริกเนาะ ตัวในหันมีคนที่ขายอันัไนแหละสินค้าบ้านเฮาพี่น้นองหัวมักแซงผักสิคไวนะอาจาย์กเาคนันได้ทอดเ<ต>แมงอันนี้พี่นองลายแมงขัวทอดดักแด้วทอดแมงคาหัวจิรอท,รทรอดมิริเนาะตัสะออนพี่น้องดักแดนะพี่น้องเลย ตาซอนค่ะแในน้นับ่ไแงกสดกับนี่คือแมงจลีดจลีเลี่ยงอะไรไปน้องมเจลีมีประเภทน้อยปรเพทใหญ่นี่ยไองน้ำเส่รักเดกรอบทั้งลุมมีใบมะกรูดี่น้องเอ้ยเต็มจานทั้งลุม,มใบมะกรูดเต็ม ส่วนรถคเิปว่าโอ้เพราะมขาโมนิเซนไดลาพี่ล้าน้องลงเต็นสนิทพี่น้องพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบ,นสบายดี